เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรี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  รีรีรีสิบโมงสิบโมงสิบโมง สิบโมงสิบโมงสิบโมง กำลังจะขอเข้าคูณแปดเลยยังไม่ได้เข้าเลยโมติติดต่อกันนี่ โมติติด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 ต่อนี่โอ้ย ชี้ปลาใหม่โคตรเท่ ปลาใหม่เท่จัดนี่นี่นี่ตัวเนี้ยหนึ่งในสามล้านเนี่ย เท่จัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้เปิดเสียงไว้เดี๋ยวก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อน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 เดี๋ยวเราค่อยเข้าคูณแปดนะครับคือมันมีถ้ำครับถ้ำครับถ้ำครับ เฮ้ยมี quest อะไรด้วยลงถ้ำก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้าห้องคูณแปดที่หลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางไปทางไหนทางนี้เหรอนี่ประตูวาร์ป อะไรไม่รู้กูจะตกปลาใหม่ก่อน วานเก่าช่างแม่งมันเดี๋ยวเซิร์ฟมันน่าจะคูณหลักแสนหรือเปล่าอุ้ย ท่านผู้ชมผมขอไม่เปิดเสียงนะ นี่คืออะไร อะไรอะ start quest เอามี quest ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน เราเข้ามาดูก่อนเลยเออตกน้ำ ก่อนเดี๋ยวก่อนตกก่อนเช็ค อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทำไมอะ ทำไมอะอะไรคือไม่มีจุดตกปลาก็ไม่ใช่เนี่ยเหรอ ไม่ใช่นี่เหรอ เดี๋ยวคือผมเข้าเซิร์ฟคุณแบบแล้วแต่มันยังตกไม่ได้อะ นี่ไงร้านแรกของ มีอยู่ อ่ะสองแสนห้าหมื่นแต้มเนี่ย ใช่ไหมใช่นี่น่าจะเป็นทุ่นน่าจะเป็นเหยื่ออันใหม่ อันนี้เป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ย skin เบ็ดก็มีแค่นี้เหรอ <laughs> น้อยจัง เฮ้ยกิจพิเศษมาแล้วนี่ไง นับถอยหลังหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ห้องคุณแปดนี่หมื่นสี่นะครับแม่งเอ้ยปลาวานช่างมันก่อนแล้วกัน ช่างมันก่อนช่างมันก่อนดึงเร็วๆไป แลกของดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่แลก แลกให้หมดเลยเพราะว่านับถอยหลังนี้น่าจะเข้าไปต่อข้างในได้ คลิปนี้เป็นคลิปแยกเอาต่อข้างในก่อนแล้วกัน เหยื่อ จึบจึบ จึบ มันมีอะไรบ้างขอเช็คก่อน จึบ น่าจะเป็นเนี่ย หนึ่งอัน แล้วก็ ทุนใหม่อ๋อ skin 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 ทุ่นนะโถนึกว่านึกว่าอะไรตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนมาใช้ ทุ่นบวกบวก size cutscene ไหมตกปลาได้ยัง ตกไม่ได้ กิจกรรมผู้ดูแลระบบกำลังจะเริ่มต้นขึ้น มาแล้ว อุ้ยไม่ได้เปิดเสียงไม่ได้เปิดเสียง ไม่กล้าเปิดช่างแม่งแล้วกัน อ้าว เมื่อกี้เนี่ยว่าค้างแล้วโอ้ยปลาปลาใหม่โคตรเท่ปลาเก๋ายังไม่ได้เลย เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ อันแน่ ขายของหรือเปล่า ไม่มีกล่องของขวัญด้วย ได้อะไรครับ อะไรอะ อะไรไม่รู้ แต่ Merry Christmas ตกไม่ได้ อุ้ยเป็นล้าน เป็นล้านเลย นี่ ล้านหกแสน แต่ตกไม่ได้ ให้ไวเลย ออกข้างนอกให้ไวเลย เวลาเป็นเงินเป็นทองคุณต้องได้ปลาวาฬใหม่ ไม่ใช่ปลาวาฬแต่ปลาวาฬเขียว นี่ ตรงนี้มีคนปักแท่ง ปักเสา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โอ้โห หลักล้านนะ รอบนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเติมด้วยแหละมั้ง บวกไปอีกนิดหน่อย กับเซิร์ฟคูณแปด จัดมาดิ วาน แสง แสงมากัน อุ้ยเพนกวิน เพนกวิน แจม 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 นานไหมเนี่ย อยากรู้นานไหมเนี่ย ไอ้ Merry Christmas เนี่ย เพราะว่าคูณแปดนี้ห้าชั่วโมง โหย ได้ mythic กันรัวๆ mythic เอ่ย legendary เอ่ย กูแม่งได้แต่ <laughs> แหล่ อุ้ย โห mythic แม่งมาอลังการจัด ดูซิว่ากลุ่มนี้จะมีใครได้ C ไหม lucky เป็นล้าน อันนี้ครั้งแรก lucky เป็นล้านเนี่ย ปกติได้แค่แปดแสน รอบที่แล้วก็ตื่นไม่ทัน เอ้ย น้องหลาม กู กูยังไม่เห็นหน้า mythic กับเขาบ้างเลย ฮัลโหล เอ่อ mythic ใหม่ไม่มีในข้างนอกเนี่ยครับ แต่ข้างในอ่ะมี นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เฮ้ย อ๋อ มาแล้วเว้ย mythic ตัวแรกของกู หนึ่งในหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เฮ้ย ใครขับเรือไปไหนวะน่ะ แต่ก็ตัวไม่ใหญ่นี่ เพราะว่าใหญ่สุดที่ได้มาเนี่ย หมื่นแปด ปึ๊บ ตัวอะไร อ๋อ แมงกะพรุน ขอใหญ่ๆติดบัฟได้ปะ อืม หนึ่งในหนึ่งหมื่นหก แต่รู้สึกว่าได้ยากกว่านี่ อุ้ย size big ล็อกดีรออะไรอ่ะ อันนี้ทิ้งเลย size big ว่ะ แจม เอ้า หมดแล้ว โอ้โห หมดโคตรไว เรียบร้อยเหลือแค่หมื่นสอง เอ้ย ผมไปได้ข้อมูลมา ผมรู้แล้วว่ากล่องของขวัญเอาไปทำอะไร นี่ อันนี้ เอามาถือ เอาไปให้ซานต้าครับ น่าจะเป็นการสุ่ม เห็นมันมีกล่องสีม่วงด้วยอ่ะ ท่านผู้ชม กล่องม่วงครับ ไหนลองดิ นี่ ของขวัญก็จะวิ่งมาอย่างงี้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด แต่ไม่รู้ว่าได้อะไร โอ้โห กูได้ candy เห็นคนอื่นเขาได้นี่เว้ย เฮ้ย มีเรือ เห็นคนอื่นเขาได้พวกทุ่นพวกเหยื่อใหม่อะไรเงี้ย มีอีกไงหมด แม่งมีกดรับ quest รถไฟด้วย อันนี้คือผมนั่งดู stream คนอื่นเขาแล้วก็นี่แหละหาดู มี quest มาให้เราทำที่ให้ของขวัญซานต้าเนี่ยขึ้นหนึ่งแล้ว แสดงว่ามันต้องมีอีกดิ มันจะต้องทำยังไงมันจะได้มาวะ อันนี้คือผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ตกปลาก่อนแล้วกัน อยากได้ปลาวาฬสีเขียว คือ quest มีหลายอย่างมากแต่อ่านไม่ออกขอแปลแป๊บนึงนะ ใช่ อันบนคือส่งของขวัญให้ซานต้าเนี่ยห้าสิบชิ้น แสดงว่าต้องมีอีก นั่นแหละ น่าจะตามที่คิด แล้วก็เอ่อจับปลาในถ้ำ ซึ่งในถ้ำยังตกปลาไม่ได้ครับ อันที่สามที่ผมไปรับมาเมื่อกี้มันคือบอกว่าตกปลา ไม่ใช่ตกล้อรถ ตกล้อรถไฟสี่ล้อ ตกรถไฟสี่ล้อ โอเค เฮ้ยท่านผู้ชม ยังไม่หมดแล้วเนี่ย นี่ตรงนี้มันรับได้แล้วเนี่ย เออ ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเปิดดู รับเลยดี รออะไรอ่ะ มี skin เบ็ด มีแผ่นป้ายอะไรไม่รู้ อันนี้ผมเพิ่งดูนะ นะครับ โอ้โห มันก็มีอะไรเยอะนะอัปเดต แต่ว่าคือหลักล้านกูไม่ได้ ไม่ได้ปลาซีไง นี่อะไรวะเนี่ย อันเก่าคืออะไรไม่รู้เลย ป้ายเหรอ ป้ายอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี skin เบ็ด skin เบ็ด อุ้ยมันสวยจังเลย ผมเพิ่งใช้อันที่แรกมานั่นน่ะ มาดูดิ เป็นเซตในร้านค้าครับผม เดี๋ยวก่อน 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 ขอลองใส่ดูซิ มันดูน่ารักดีนะ น่ารักดี แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ แล้วก็ระหว่างที่ผมนั่งเช็คไปเช็คมาเนี่ย คือการให้ของขวัญซานต้าเนี่ยมันมี quest ใช่ไหม ผมเลยเข้ามาดูอีกที ก็คือมันต้องตกในถ้ำนะเนี่ยกล่องของขวัญอันเนี้ยนะครับ แล้วก็เนี่ยระดับสีม่วง เห็นไหมมี epic อันนึงที่ผมเห็นคนอื่นเขาถือเนี่ย ก็คือเราส่งได้เรื่อยๆ คิดว่านะ นะครับ เราต้องมาตกของขวัญในถ้ำ แต่ถ้ำตกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อแล้วกันเนาะนะครับ ขอตกปลาเรื่อยๆก่อน ตอนนี้อยู่ในห้องคูณแปดนะครับ ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงช่วงเย็นหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมในถ้ำใหม่ตกได้แล้วครับผม ผมขออนุญาตแวะเข้ามาก่อนแล้วกัน แต่ว่าในถ้ำใหม่ไม่มีล้อว่ะ ช่างมันก่อนแล้วกันสำหรับล้อนะครับ ถ้ำใหม่จะมีพวก secret ตัวใหม่ อันนี้เรามาลองตกคร่าวๆดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีห้องคูณแปดอยู่นะครับ เพราะว่าปกติเราไม่มี นะครับผม แล้วก็ล้อนี่มันได้โคมไฟนะ นี่ จับปลากลายพันธุ์ได้ลูกหวาดใช่ไหมก่อน ได้โคมไฟนะครับ ตกแค่สี่ล้อก็ได้แล้ว มันไม่ยากหรอกนะครับ โอเค ขออนุญาตตกสักครู่ โอเคท่านผู้ชม เอางี้ ผมขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน คือจะบอกว่าในถ้ำนั้นอ่ะ มันให้ตกไปเวลานะครับ ในส่วนของปลาในถ้ำเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ถ้าตกไปเวลานี่คือน่าจะยากนะครับ ผมขอเอากล่องขวัญไปให้ก่อน แม่งพยายามตกล้อรถไฟเนี่ย แม่งตกไม่ได้สักที กล่องได้มาสามกล่องนะครับ เพราะว่าผมออกมาก่อน ก็คือจะออกมาตกล้อ เอาไป ได้เลยจ้ะ กล่องระดับกาก <laughs> สภาพกู อันนี้บอกก่อนนะว่า เอ่อ มันมีสามกล่องเพิ่งเห็น นี่ หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง อีพิกยังไม่ได้นะครับ ข้างนอกมีหนึ่งกล่อง ข้างนอกมีกล่อง เนี่ย น่าจะใช่แหละ เนี่ย กล่องธรรมดา นะครับ โอเค เราเอามาต่อ นี่ เจ็บ โอ้ย บัง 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 ปึ๊บ ไป คือต้องให้ครบห้าสิบกล่อง คือกะจะตกให้ได้ห้าสิบกล่องในวันนี้แหละ แต่แบบ อุ้ย อะไรอะ ระดับ อีพิก ด้วย คือกะจะตกให้ได้วันนี้ แต่ว่ามัน มัน มันตกไม่ได้แล้วนะครับ รอเป็นเวลา skin หรือ นี่ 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 โอ้ ลักสี่ห้าเนี่ยนะ ลักสี่ห้า โอ้โห นึกว่าจะดี คือน่าจะมีลูกเล่นอื่นเพิ่มหน่อยนะ ลักสี่ห้า ให้น้อยจัง ได้อะไรครับพี่ พี่ซานตาครูซ โอ้โห น้ำยากายพันธุ์ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็มาดูอัปเดตใหม่กันประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ ในส่วนของปลา ปลาตัวใหม่ ก็จะพยายามเข้าตกให้ได้บ่อยที่สุดนะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย